โค้ชเฮงเผยจุดอ่อนวรชิตที่ทำให้ไปยังไม่สุด โค้ชเฮงวิทยาเลาหกุลได้ทำการแนะนำและสั่งสอนวรชิต กนิตศรีบำเพ็ญ มิดฟิลด์ดาวรุ่งของทีมชลบุรี เอฟซี ให้สนใจการเล่นเกมน้อยลง พร้อมทั้งเร้าให้แข้งดังกล่าวรีบพัฒนาตัวเองให้ไปได้ไกลกว่านี้ โค้ชเฮงปลุกปั้นวรชิตมาตั้งแต่เยาวชน จนปัจจุบันก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักของชลบุรี เอฟซี ล่าสุดได้เผยจุดอ่อนและแนะนำวรชิตผ่านทางแฟนเพจสโมสรชลบุรี เอฟซี โดยโค้ชเฮงได้เผยว่า ยิมต้องเลิกเล่นเกม เพราะการเล่นเกมทำให้เหนื่อย สายตาอ่อนล้า ยิมไม่ได้สนใจเหล้าบุหรี่ผู้หญิง ยิมไปสนใจแต่ในเรื่องของเกม พอลงไปเล่นเนี่ย ยิมมีอิทธิพลต่อเพื่อนร่วมทีมไหม แต่ยิมต้องมีอิทธิพล เพราะยิมเป็นกองกลาง เวลาไปซ้อม เวลาไปเล่นให้ใส่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม เกินร้อยไหม ไม่ใช่ซ้อมไปวันๆ เพราะถ้าใส่เต็มร้อย ยิมก็จะได้ประโยชน์เพียบ และจุดอ่อนของยิมก็คือสภาพจิตใจ ดีพอไหม แข็งแกร่งพอไหม และที่สำคัญ กล้าที่จะแก้ไขจุดอ่อนของตัวเองไหม ไม่ใช่ว่าซ้อมแล้วก็กลับบ้าน เพราะฉะนั้นยิมต้องรู้ว่าเรามีจุดอ่อนอะไร ทุกคนมีจุดอ่อนหมด เพราะถ้ายิมไม่ทำนะ เดี๋ยวรุ่นน้องที่จะขึ้นมาอีก สี่ถึงห้า คนเนี่ย มันจะตามเราทัน ยิมต้องก้าวเหนือคนอื่นขึ้นไปอีก เก้าสองเก้า